แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรนะคะ วันนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารล่าสุดครม.ไฟเขียวจ่ายเงินชดเชย หรือว่าเงินทดแทนนะคะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ ที่ได้รับผลกระทบเป็นการจ่ายเงินชดเชยทดแทนในอัตราไร่ละ สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะคุณผู้ชม ซึ่งล่าสุดนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้กันค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศวันนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากเพจของคุณกวางไตรสุรีไตรสรณกุลนะคะ ซึ่งได้ออกมาเปิดเผยถึงการอนุมัติของทางครม.ในการจ่ายเงินให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบโครงการฝายหัวนาที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะสำหรับที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์จำนวนกว่า สามร้อยห้าสิบ แปลงเนื้อที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ไร่นะคะ รวมแล้วอยู่ที่ สามสิบสี่จุดหกเจ็ด ล้านบาทค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครม.นะคะ หรือว่าคณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติจ่ายเงินทดแทนที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ค่ะจำนวน สามร้อยห้าสิบ แปลงเนื้อที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ไร่นะคะ หนึ่งงาน ห้าสิบเก้า ตารางวาค่ะ ซึ่งจ่ายในอัตราไร่ละ สี่หมื่นห้าพัน บาท รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นนะคะ อยู่ที่ สามจุดสี่หกเจ็ด ล้านบาทค่ะคุณผู้ชม ให้แก่พี่น้องราษฎรนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการฝายหัวนาจังหวัดศรีสะเกษค่ะโดยได้ผ่านการตรวจสอบแล้วก็เห็นชอบจากคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาโครงการฝายหัวนาจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็คณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาโครงการฝายหัวนาจังหวัดศรีสะเกษเฉพาะกลุ่มโนนสังนะคะ กลุ่มราศีสไลแล้วก็กลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ ในส่วนของงบประมาณที่จะนำมาจ่ายทดแทนนั้นนะคะ กรมชลประทานจะปรับแผนงานแล้วก็แผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดำเนินการค่ะนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชม ครม.ยังได้อนุมัติแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วก็กำหนดดูแลการจ่ายเงินค่าทดแทนจังหวัดศรีสะเกษเพื่อทำหน้าที่ในการกำกับดูแลแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็จำนวนเงินค่าทดแทนให้ถูกต้องครบถ้วนตามตารางบัญชีรายละเอียดนะคะ แผนการตรวจสอบแล้วก็ร่องรอยการทำประโยชน์ที่ดินที่ได้รับผลกระทบจากโครงการฝายหัวนาอำเภอเมืองศรีสะเกษค่ะ ก็จะมีอำเภอกันทรารม อำเภอราศีสลาย จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีตอนนี้ครม.ก็ไฟเขียวจ่ายเงินนะคะ ให้ผู้ได้รับผลกระทบโครงการฝายหัวนาจังหวัดศรีสะเกษสำหรับที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ค่ะคุณผู้ชม ส่วนการดำเนินการตามแผนงานในการจ่ายเงินทดแทนนั้นนะคะกรมชลประทานค่ะ จะเป็นคนปรับแผนงานในการปฏิบัติงาน แล้วก็มีแผนการใช้จ่ายนะคะ ในส่วนของวงเงินที่จะเป็นงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ามาดำเนินการค่ะ นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ยินดีด้วยกับพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของโครงการฝายหัวนาค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ